สำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับ ก็ได้ขับเคลื่อนตั้งแต่ ต้นน้ำแล้วก็สามารถประยุกต์นะครับให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ โดยเฉพาะในช่วง
พระองค์ท่านก็ริเริ่มนะคะที่จะส่งเสริมงานผ้า กลับฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเป็นบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนนะคะสมาคมนั้นได้รับมอบหมาย ให้ใช้
ในครั้งแรกนะคะครั้งที่หนึ่งที่เราจัดไปที่
แฟชั่นในจังหวัดเชียงรายเพื่อที่จะพัฒนาไปสู่สินค้าด้านการท่องเที่ยวระดับประเทศ ชุด finale นะคะปิดท้ายด้วยห้องเสื้อ Modern Room นะคะ น้องๆนายแบบและนางแบบจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ ขอบคุณนะคะ นางแบบและนายแบบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย แล้วก็จากวิทยาลัย
มีหลายร้อยครอบครัวนะคะเป็นร้อยพันหนึ่งแสนครอบครัวที่ เทรนด์ของแฟชั่น ซึ่งชื่อว่าเอาผ้าของชาติค่ะมาเป็นเทรนด์แฟชั่นของประเทศไทย เรามีประโยชน์ทางเรื่องผ้าเรื่องการสิ่งทอ ของผ้า แม่แม่ป้าป้าหรือว่าทุกคนที่เป็นชาวบ้านในเรื่องการตลาดนะคะการออกแบบ การหาดีไซเนอร์ นะคะหรือแม้แต่เทรนด์ของสีลวดลายต่างๆ